อยู่ที่อำเภอเชียงม่วนครับ ตอนนี้ก็กำลังที่ จะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านเขาชื่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ เตี๋ยวโอ่ง ร้านนี้ผมกินประจำนะครับ เห็นเขา ลง TikTok ด้วยนะครับ คนกินเยอะนะครับ แล้วก็ ราคาก็พอฟังแล้วได้เยอะด้วยนะครับผม อร่อยด้วยนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยว ทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเที่ยงของผมนะครับ เป็นข้าวเที่ยงนะครับผม กินข้าวเช้าเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงเย็นครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับข้าวเช้าไม่ข้าวเช้าแบบ7 โมง8 โมงไม่มีครับ จะเริ่มกินประมาณสักเที่ยงนะครับ ตอนเช้าก็จะกินพวกกาแฟอะไรไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ นี่คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยวนี่ นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรามากินกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผักด้วยนะครับ ผักนี้ก็เอาแบบได้ไม่อั้นเลยนะครับ มากินกันครับ กิน ว่ามีโอ้มีเครื่องในด้วยเนี่ย ผมสั่งเป็นเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่แห้งครับผม เส้นใหญ่แห้งหมูนะฮะ โหระพา ดำๆเราไม่กิน ทิ้งถังขยะ อำเภอเชียงม่วนเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของ จังหวัดพะเยานะครับ เป็นอำเภอติดต่อกับ อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านแล้วก็ เขตนี้ก็คือติดต่ออำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ ติด2จังหวัดครับ ติดอยู่2จังหวัดนะครับ เป็นอำเภอท้ายๆของจังหวัดพะเยาครับผม อำเภอเล็กๆครับอำเภอไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มี เป็นเซเว่นก็มีโลตัสก็มีโลตัสเล็กๆนะครับโลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับปั๊มน้ำมันก็มีปั๊มปตท.ก็มี ปั๊มบางจากปั๊มพีทีมีหมดนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาจาก อำเภอบ้านหลวงจังหวัด น่านครับ ก็กำลังที่เดินทางกลับจังหวัดเชียงรายนะครับพอดี ไม่คิดว่าร้านเขาจะเปิดถึง4 โมงนะครับปกติประมาณสัก3 โมงสัก2 โมงกว่าครับผมเขาก็จะปิดละ วันนี้รู้สึกว่าน่าจะของเหลือนะครับ เลยปิดค่ำ ผักถ้าจะเอาใส่เลยก็เกรงใจ กลัวมันแบบไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็เป็นกินกลับดีกว่า ถ้าเราเทใส่หมดเนี่ยมัน กลัวมันแบบเวลาเราคนอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นผักเยอะไปมันจะกลายเป็นแบบรสชาติมันจะจางนะครับ หมูฮะ เป็นหมูนุ่มนะครับนุ่มก็นุ่มจริงๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้าน อาหารตามสั่งนะครับแล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ มีเป็นไก่ย่าง5 ดาวอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมัน ปั๊มบางจาก ปั๊มเป็นปั๊มพีทีครับ อำเภอเชียงม่วนนี่ก็ห่างอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน ประมาณสัก18 กิโลครับ ไม่ไกล ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับ โลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับพอดีเลยตรงข้ามถนนกันนะฮะ ป้ายเขา นุ่ม นุ่มจริงๆหมูนุ่มก็คือหมูนุ่มครับนุ่ม บรรยากาศครับ หมูครับ โอเคครับแล้วเราก็ เดินทางกันต่อครับกลับจังหวัดเชียงรายครับผม อิ่มละ วันนี้ที่ อำเภอเชียงม่วนอำเภอบ้านหลวงนี่รู้สึกว่าจะมีฝนนะครับฝนจะตกอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะอันนี้คือเป็นตลาดนะครับ ตลาดสุกันธาบ้านมางเชียงม่วนครับผมเป็นตลาดตอนเย็นของอำเภอเชียงม่วนครับอันนี้ก็จะมีพวกร้านข้าวมันไก่ก็มีตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำมัน พีทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดเชียงรายต่อครับ